สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออกจากบ้านได้แล้วนะคะ กับกักตัวครบแล้วค่ะ เดี๋ยวจะออกจากบ้านไปเดินเล่นไปปลดปล่อยบ้างนะคะ ไปซื้อของ กำลังถอยรถค่ะ เดี๋ยวจะ ไปซื้อของทำไมมันเป็นหน้าแดงๆอย่างนี้ ตามไปเลยนะคะ อ๋อ The kid เนี่ย walk alone
Bakalım.
คือฝนตกสองวันแล้วนะคะ หิมะละลายนะคะ ก็ต้องระวังลื่นนะคะ พอหิมะละลาย ฝนตกได้สองวันนะคะ หิมะร่วงลงจากต้นไม้หมดแล้ว แล้วก็ ถนนก็เป็นน้ำแข็งบ้างนะคะ ต้องระวัง เย้ <laughs> นี่ของข้างนอกแล้ว <laughs> Can go out <laughs> อืม ตกสองวันหิมะละลายออกไปเยอะเลยค่ะ โอ้ยลงเนินนะคะ บ้านอยู่บนเนิน Kindergarten here
Kindergarten.
โรงเรียนอนุบาลนะคะ อยู่ตรงนี้ อันนี้สะพานเก่านะคะ สะพานเก่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำนะคะ ข้างๆนี้จะเป็นแม่น้ำ ไม่ได้เห็นในแม่น้ำเลย Very small
Very small.
ดูนะคะเพื่อนๆเขาจะไปกันยังไงรถ ดูนะคะเขาจะไปกันยังไง โอ้โอ้โอ้ my god โอเค my Buddha โอ้ยไม่ทัน ไม่ทันค่ะ ถ่ายไม่ทัน รถไฟ จอดรถไฟถ่ายไม่ทันไปนู่นแล้ว วันนี้ฝนตกค่ะ ฝนตกหนักเลย Is a heavy rain or normal?
Uh, normal.
Normal. โอ้ยรถไฟอ่ะ จะมาอีกไหมอ๋อมาอีกแน่ๆเลย มาอีกค่ะ มาอีก
Come one more train.
เออ yeah okay good.
Maybe? Mm.
Yes, I see see. Go to somewhere. รถไฟมาอีกขบวนค่ะ ไม่มาทุกทีมาแล้วค่ะ วันนี้ฝนตกนะคะ รถไฟมาแล้ว มาแล้ว โอเค we go ไปช้อปปิ้งมานะคะ แต่ไม่ไม่อยากถ่ายรูปข้างใน ข้างในซูเปอร์นะ ไม่รู้เขาจะให้ถ่ายหรือเปล่า หาซื้อของใช้ค่ะ ซื้อ เดี๋ยวอันอันนี้กำลังจะไปซื้อเสื้อโค้ทแล้วก็รองเท้าบูทนะคะ โอ้ฝนตกเลยค่ะ ฝนตกอย่างหนัก <laughs> กำลังขับรถไปซื้อของนะคะ จะไปออกจากร้านหนึ่งเออออกจาก shop shop หนึ่งแล้วก็จะไปอีก shop หนึ่งนะคะ พอดีหาซื้อชุดนอน หาซื้อเสื้อโค้ทแล้วก็รองเท้าบูทอยู่นะคะ วันนี้ฝนตกค่ะ เห็นไหมมีเหมียงด้วย เดี๋ยวตามไปดูนะคะ ถ้าเกิดในในซูเปอร์อ่าใน shopping mall อันนี้จะไป we we go to big shopping mall, yes?
Yeah.
อันนี้จะไป shopping mall ค่ะ จะไปเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยไป shopping mall เล็กแล้วมันไม่มีคราวนี้ก็ไป big shopping mall ค่ะ เพราะว่าของมันน่าจะมีเยอะกว่านะคะ แล้วฝนตกตลอดทางเลยค่ะ วันนี้อากาศไม่ดีเลย วันนี้วันที่ยี่วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะออกมาอีกค่ะ แต่วันนี้ออกมา soft ๆก่อนนะคะ ออกมาแบบว่ากักตัวเพิ่งครบ สิบ วันนะคะ ก็ออกมาค่ะ
Akkurat nå får du briller til null kroner når du kjøper en synstest for seks hundre og førtifem.
What's name here?
Ok, dere, en liten beskjed. Eh, Nå skal vi bytte regnskapsprogram, og da kommer det en eh, konsulent.
We we did we did go ramen.
This is Gulskogen just before Drammen.
อ๋อ This is shop shopping mall here.
Yeah, yeah.
อ๋อ นี่ค่ะ shopping mall ตรงนี้ค่ะ จะมาหาเลือกซื้อของนะคะ ซื้อเสื้อ ซื้อรองเท้า ซื้อกางเกงนะคะ ออกมาวันนี้ เพิ่งจะได้ออกจากบ้านค่ะ
Construction, construction.
Yes, construction everywhere in the world, not only in Thailand.
Yeah.
นี่นะคะ ชื่อชื่อ shopping mall ไม่รู้จะถ่ายข้างในได้หรือเปล่านะคะ เข้ามาข้างในแล้วนะคะ <laughs>
Yeah, look.
This
Yeah. I don't know.
เดี๋ยวมาร้านนี้ก่อนนะคะ
You can have a look.
โอเค
But many, many buy winter clothes inside because they have, you know, good brands.
We we need to look or we look another ไม่มีเขาไม่ค่อยมีร้านเปิด no no
Yeah, many closed.
many close many shop close นะคะ ไม่มีไม่ค่อยมีร้านเปิดนะคะ จะเปิดร้านจะเปิดน้อยมาก เราก็มาซื้อเฉพาะของของเรานะคะ ร้านปิดหมดเลยค่ะ ไม่มีเขียร้านปิดหมดเลย ไม่มี Here?
Yeah, we can go inside.
โอเคเฮีย
Yeah, maybe.
โอเค
We can go there.
เดี๋ยวจะไปนั่งที่ร้านกาแฟนะคะ ร้านกาแฟน่านั่งมากเลย ร้านกาแฟเยอะแยะไปหมดเลย น่านั่งมาก อืมค่ะ สวยจังเลย ได้แล้วค่ะ ซื้อ ซื้ออยู่นี่ นี่ค่ะ Where we go? โอ้ ไอ ดูรองเท้าบูทก่อนนะคะ มาซื้อรองเท้านะคะ ได้แล้วนะคะ ได้ได้คู่นี้นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะรองเท้านี้ อันนี้ coffee shop สวยมากค่ะ น่านั่งมาก เห็นวิวด้วย I like here. You can come back and drink coffee here.
Mm-hmm.
โอเค โอ้โห สวยมากค่ะ ช้อปปิ้งแล้วก็ไป what what's name?
Strawberry, jordbærpikene, meaning strawberry
อ๋อฮะ
uh, girls.
อ๋อ นี่ค่ะ วิวเห็นภูเขาด้วยค่ะ Yes. You see the เอ่อค่ะ coffee shop สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปนั่งกินค่ะ โอเค we here. โอ้ขนมเยอะมากเลย โอเค โหขนมเยอะมากค่ะ
Hei, hei.
What you want to eat? อืมขนมเยอะมากเลยค่ะ What you want to eat?
I want uh, carrot cake.
And me, I look I look have no strawberry.
Coffee. She strawberry.
โอเค I choice cheesecake นี่นะคะ โอเค อเมริกาโน่
Same.
อเมริกาโน่นะคะ มานั่งทานแล้วก็อันนี้สตรอเบอรี่ชีสเค้ก and carrot cake นะคะ มานั่งทานกันค่ะ วิวก็จะสวยๆค่ะแบบนี้ วิวที่ร้านนะคะ วิวที่ร้านก็จะ สวยๆแบบนี้ ออกมาจากห้างก็เจอรถไฟเลย <laughs> ออกมาจากห้างก็เจอรถไฟเลย โอ้โห รอ Very good view. What time now?
It's uh, quarter past four. Four fifteen.
Four fifteen.
Yes.
เพิ่งจะบ่ายสี่โมงสิบห้านาทีนะคะ ดูเหมือนแบบ ดูเหมือนมืดแล้วเลยดูเหมือนแถวบ้านเราก็หกหกโมงทุ่มหนึ่งซื้อของเสร็จแล้วนะคะ สี่โมงกว่า แต่ว่าเหมือนหกโมงทุ่มหนึ่งเลย Young people
Mm-hmm.
maybe go from school or
Shopping. Yeah. The park. So in the summer it's very beautiful, but now it looks very strange.
Oh, yeah.
And this is industry, so no no beautiful area here.
กลับบ้านนะคะ กลับบ้าน
Men gjennom salg av radioreklame og sponseaktiviteter skal du bidra til at våre kunder når sine mål.
ทางกลับบ้าน
Det er morsomt, det. Alt om stillingen finner du på p fire punktum no.
วันนี้ก็ได้มาหลายอย่างเลยนะคะ ก็ได้เสื้อเสื้อโค้ทนะคะ รองเท้าบูทกางเกงยีนนะคะ หมวก ถุงมือ มีครีม มีโลชั่นอะไรนะคะ แต่ว่าวันนี้จะไปอีกนะคะ เพราะว่ายังไม่ครบนะคะ เดี๋ยววันนี้ เออไม่ใช่ พรุ่งนี้ค่ะ วันที่ยี่สิบสามจะไปอีกค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบสองเนาะ วันที่ยี่สิบสองเนี่ยค่ะ ได้ค่ะเนี่ยค่ะ